ครับผมสวัสดีครับผมสวัสดีทุกคนทุกท่านนะครับผมเนาะสวัสดี FC
ดาลส
โอ้
วงสวรรค์ วิมานนาคา
โอ้อันนี้มีพญานาคครับผม มาเบิ่งพญานาค
ชา
อันนี้อยู่ ปูอือลือเลยครับผมเนาะ
บดี
อันนี้ก็บึงโขงหลงนะ อันนี้อยู่บึงโขงหลงนะครับมีพญานาคเยอะแยะเลย โอ้ มีพญานาคประจำวัน อ๋อมีพญานาคประจำวันนะครับผม วันศุกร์ วันศุกร์พญา ธนมูลนาคราช วันศุกร์ อันนี้วันอังคารพญาสุวรรณนาคราช พญาสุวรรณนาคราชนะครับผม อันนี้ก็จะเป็น วันจันทร์พญาภุชงค์ นาคราชนะครับผม พญาภุชงค์นาคราชแต่เบิ่งเอาเด้อพี่น้องเด้อ วันอาทิตย์พญาอนันตนาคราชนะครับผมพญาอนันตนาคราชนะครับผม อันนี้พระราหูนะครับพระราหูปาง จตุกรสยบจันทาสันว่า จตุกรก็คือสี่มือ สยบจันทานะครับผมเนาะ
ปฐมแห่งมวลน่าคนาคา
นี ครับผมกลับมาเบิ่ง
พญา
คาถาขอเงินจากพระอาทิตย์พระจันทร์
อนัน ตนาครา
เอาเบิ่งเอา
วาด
คาถาขอเงิน
ราชา ทรงพระปุญญา ด้วยพระบารมี พระนางอุสานันตาวดีเทวี ทรงงาม
บูชาพระราหูอันนี้วันเสาร์พญามุจลินนาคราชนะครับจะเป็นพญามุจลินก็คือเป็นนาคราชประจำวันนะครับผมเนาะ นี่ครับผม
ลูกหลานโยมสาธุการ
พญามุจลินนาคราชนะครับผม
ผู้ทรงญา
วันพฤหัสพญาศรีสัตตนาคราชอ๋อครับผม
ด้วยพระบาร
อ๋อ นี่ครับผมพญาศรีสัตตนาคราชนะครับโอ้อันนี้จะเป็นพุธกลางวัน พญาศรีสุโธนาคราชโอ้ปู่ศรีสุโธ วัน เป็นวันพุธกลางวันนะครับวันพุธกลางวันเป็นพญานาคประจำวันนะครับผมอันนี้ก็เป็นพญานาค เป็นราชานาคราชนะครับ ที่กล่าวมาทุกตนนะครับทุกตนทุกพระองค์ นะครับผมทุกตนทุกองค์ก็คือ เป็นพญานาคเป็นราชาแห่งนาคราช ประจำวันนะครับผม อย่างทำที่ปู่ศรีสุโธปู่ปาริจิตอ่ะเป็นนาคบริวารนะครับผมอันนี้เป็นนาคราชานะ นาคราชาประจำวันพุธกลางวันก็คือนี่ครับผม ปู่ศรีสุโธนะครับเนาะโอ้ข่อยแสดงว่าถือแล้ว อันนี้พุธกลางคืนเป็นพญาศรีมุกดามหามุนีนินรปานนาคราช อันนี้ก็จะเป็นพุธกลางคืนนะครับผมเป็นราชาแห่งนาคนะครับผมราชาแห่งนาค นะครับผมทั้งหลายๆองค์นะครับผม นะครับหลายๆองค์หลายๆตนนะครับผมเป็นราชานาคนะครับผมเนาะ อันนี้คือเป็นราชานาคนะครับผมแต่ที่ หลายๆคนมองว่าอ้าวแล้ว เรียกว่าอะไรนะ แล้วที่อยู่ไอ อยู่ปู่ปาริจิตล่ะอันนั้นเขาเรียกว่านาคบริวารครับผมนาคบริวารแต่อันนี้ก็คือเป็น พญานาค พญานาคประจำวันที่เป็นราชานาคนะครับผม ที่เป็นราชานาคที่เป็นราชานาคราชนะครับผม นะครับผมที่เป็นราชานาคราชนะครับผมนี่ก็คือเป็น นาคนะครับผมราชานาคประจำวันนะ อันนี้ก็ให้ <coughs> จำแบบอย่าสับสนกันนะครับผมอันนั้นคือนาคประจำวันคือนั่นคือนาคประจำวันที่เป็นนาคบริวารนะครับผมเนาะแต่อันนี้คือนาคประจำวันที่เป็นราชาแห่งพญานาคเป็นราชาแห่งนาคราชนะครับผมเนาะ นะครับให้เข้าใจตรงกันนะครับว่าเอ้าเราเฮ็ดอยู่อันล้านปูปาริจิตนั่นคือบ่คือกัน อันนี้ก็คือเป็นราชานาคกับนาคบริวารท่านต้องให้เข้าใจต้องแยกแยะนะครับผมเนาะ ราชานาคและนาคบริวารนะครับผมไอ้ที่อยู่ตรงนี้ก็คือจะเป็นราชานาคนะครับผมเนาะ เป็นราชานาค เข้าใจตรงกัน อันนี้เรามาที่บึงโขงหลงนะครับบึงโขงหลง สาธารณะ
เมืองบาดาลองค์นาคานาชีศรีสุโธบารมีอธิบดี มหาราชนา
สวนสาธารณะแล้วก็จะมีท่าเรือที่ไปไหว้ปู่อือรือที่เกาะอยู่ตรงนู้นนะครับเกาะปู่อือรืออยู่พูนนะครับผมเกาะเพิ่นนะครับพูนอยู่ไกลๆพุ่นนะครับผมสุดลูกหูลูกตา อันนี้ก็จะเป็น แบบ แถวๆนี้ก็จะเป็นที่พักที่อะไร นะครับผม นี่ที่พัก รีสอร์ทอยู่นี่ อันนี้เคยมาพักนะครับผมรีสอร์ทตรงนี้ก็จะเคยมาพักอยู่ นะครับรีสอร์ทนี่ เคยมาพักอยู่ตอนที่มาไหว้ปู่อือลือแต่ก่อนนะ เนี่ยรีสอร์ทตรงนี้ แต่ก่อนมาไหว้ปู่อือลือนะครับผมเนาะ ส่วนเกาะปู่อือลืออยู่พูนครับพี่น้องนะอยู่ไกลๆพูนนะครับผมเนาะ อันนี้บึงโขงหลงนะครับผมเป็นบึงใหญ่ <coughs> ของอำเภอบึงโขงหลงเลยนะครับผม ก็เป็นเขาเรียกว่าเป็นที่สถิตนะครับผมเป็นที่สถิตต่อวังบาดาลของปู่อือลือนะครับผม การเชื่อมต่อที่สถิตแล้วก็เป็นการเชื่อมต่อ วังบาดาลของปู่อือลือนะครับผมเป็นที่ปู่อือลือก็คือเป็นพญานาคประจำ สถานที่แห่งนี้นะครับผมปู่อือลือ อันเพิ่งกสิอยู่แถวๆภูลังกานี่แหละ เขตนี้ก็จะเป็นเขตภูลังกานะครับผม นะ ก็คือจังว่าล่ะพี่น้องเอ้ย แล้วก็มาของข่อยเรื่อย ข่อยเรื่อยนะครับ <coughs> แต่ตอนนี้นะครับผม คือถ้าเราไม่สะดวกที่จะไป นะครับ ก็จะมีศาลปู่อือลืออยู่ที่วัดเนี่ยครับอยู่วัดนะครับผมจะมีศาลปู่อือลืออยู่ในวัดก็มีนะครับผมเนาะถ้าเราบ่สะดวกในการนั่งเรือข้ามไปไหว้ปู่อือลืออยู่เกาะเขาเจ้าก็ว่าก็อัญเชิญให้เพิ่นมาอยู่นี่ อัญเชิญให้ปู่อือลือมาอยู่ที่วัด ที่ศาลปู่อือลือนะครับผมปักหมุดมาได้นะครับผมบึงโขงหลง นะจะมาเบิ่งความรู้ใหม่ นะครับผมอันนี้ก็เป็นความรู้ใหม่นะครับผม ความรู้ใหม่ที่เรา ได้มาที่นี่เราถึงได้รู้ว่า ราชานาคที่เป็น นาคประจำวันเกิด นะครับก็มีนะครับผมไม่ใช่เฉพาะนาคบริวารนะครับที่เป็นนาคประจำวันเกิดนะครับผม เป็นความรู้ใหม่ของข่อย ความรู้ใหม่นะครับผม ผู้ใดสนจิตสนใจอยากรู้อยากศึกษากับมาได้นะครับผมอยู่สวนสาธารณะอันบึงโขงหลงนะครับผมเนาะ นะครับตรงนี้ก็จะเป็นสวนสาธารณะบึงโขงหลงนะครับผมเนาะก็ คือจังหวัดพี่น้องเอ้ยนะครับผมเนาะ มาเล่นมาเที่ยว อันคุยกันกับแม่ยังก็ คุยกันกับแม่อะไรนะแม่ราตรีไว้นะครับก็ได้เลยมา พี่น้อง นี่เป็นโอ้พระอาทิตย์กำลังตกดิน โอเคคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงแค่นี้นะครับผมเดี๋ยวโทรหาเข้าเจ้ากันเพื่อนฮอดพากันฮอดใส่แล้วเนาะ โอเคนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ไปเพียงแค่นี้นะครับผมสวัสดีครับ
ไทยขอพระองค์ทรงมา